สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้องปายสุขุสุขคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับหนุ่มอุดร พาแซ่บอีกคือเก่าครับมื้อนี้มีเมนูสิ้นเดือนครับ แต่เอามากินตอนต้นเดือนนี่ครับพี่น้อง มาม่า ครับมื้อนี้ก็สิมาต้มมาม่ากินครับพี่น้องโอ้ทุกข์ยากหลายปากกำกินมันหมกกันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้พี่น้องเอ้ย รอติดตามชมครับ นี่แหละครับพี่น้องใส่มาม่าลงไปแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ต้มมาม่า โอ้ทุกข์ยากให้ปากกำกินมันหมก กันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้ก็ยังหมอลำเพิ่นว่าล่ะครับพี่น้อง นี่นะเมนู <coughs> ปกติเขาจะเป็นเมนูไอ้ สิ้นเดือนครับผมเมนูต้นเดือน <laughs> โอ้ ถูกหลายจนได้แก้ส่งขี้มาเหลือจังน้อยนี่ขี้ใส่ส่งแน่นอนพี่น้อง รอติดตามชมครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ไอ้ มาม่ากระเดือนแล้วครับ บานนี้ก็สิใส่หมูบดลงไปนะครับพี่น้องนี่ครับหมูบด นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ ครับพี่น้อง เอาใส่ลงไป มีจังใดกินซ้ำนั่นแหละครับพี่น้องกินตามมีตามเกิด กินเพื่ออยู่บ่แม่นอยู่เพื่อกินครับพี่น้อง นี่ครับ ผักก็บ่มีอิหยังก็บ่มี ใส่จั่งซี้แหละครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับสุดยอด มามาครับพี่น้องมา กินข้าวนำกันครับ และเมนูต้นเดือน แทนที่เขาจะเป็นเมนูปลายเดือน <laughs> เมนูต้นเดือนครับพี่น้อง เอารอให้หมูสุกจังน้อยก่อนครับพี่น้องจังไม่กินนำกัน สวัสดีครับผมพี่น้องมามา เมนูต้นเดือนครับ ไม่เป็นเมนูปลายเดือนต้มมาม่าครับพี่น้อง มามากินข้าวนำกันครับ <coughs> โอ้ ว้าว ครับพี่น้อง ถูกยากให้ปากกำกินมันหมก กันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้ก็ยังเพิ่นว่าแหละครับพี่น้อง นี่ครับ มามาพี่น้องมา กินข้าวหม้อนี่ล่ะ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง โอ้ โล่งคอเลยครับพี่น้อง โอ้ครับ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  โอ้ โอ้สุดยอดครับพี่น้องมามามากินข้าวนำกันครับ โอ้ ฮ้อนมาก โอ้ครับ โอ้ มาครับพี่น้องมามามา อาหารคนรวยครับ โอ้ สุดยอด โอ้ มาครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ โอ้ สอนภาษาใจพี่น้อง นี่ครับทับพีไปเลยครับ โอ้ครับพี่น้องสุดยอด โอ้ เช้าครับพี่น้องมามาครับ ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ สดน้ำครับพี่น้อง โอ้ สิได้ลำลาพี่น้องแล้วครับอันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นะครับ สวัสดีครับ